ไทยทึ่ง
ตำรับตำรายาโบราณนะครับความเชื่อในการรักษาโรคเป็นของคู่กับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับซึ่งก็ยังคงจะมีเหลืออยู่นะครับซึ่งตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาครับวันนี้เราจึงรวบรวมเรื่องราวของการรักษาแบบแปลกๆมาให้ได้ดูกันอีกครั้งครับซึ่งในภาคของเราได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองมาแล้วไปกันที่นี่เลยครับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีครับ
หมอท่านนี้ครับมีชื่อว่าหมอสนั่นชัยศรีมณฑลครับซึ่งแกใช้วิธีการดมหัววิเคราะห์เพื่อรักษาโรคนะครับซึ่งนายภาคเห็นแล้วถึงกับอึ้งไปเลยครับเอาเป็นว่าให้นายภาคไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ
มีลุงท่านหนึ่งใช้ใช้ความสามารถอย่างนี้นะคือสอนวิธีการใช้โดมเนี่ย
ครับ ถ้าอย่างนี้แยกได้ไหมครับว่าดมหัวเนี่ยกลิ่นไหนที่รู้ว่ามีอาการกลิ่นไหนที่ไม่มีอาการ
คือกลิ่นกลิ่นที่มีอาการเนี่ยจะติดจากจมูกเลยหายใจออกจะยังมีอยู่จะค้างอยู่เนี่ยอันนี้ต้องแก้ให้ได้ครับตัว
ยังมีอยู่ ยาที่มารักษาที่ใช้รักษาในโรคต่างๆเนี่ยนะส่วนใหญ่เป็นอะไร เป็นยาเป็นสมุนไพรหรือว่ายาปฏิชีวนะ
เป็น เป็นสมุนไพรทั้งหมดครับ
สมุนไพรทั้งหมดเลย
ครับผมอาจะเป็นยารักษาเกี่ยวกับไตอักเสบหรือว่าเป็นนิ่ว
ครับ ครับผมคุณหมอรู้ได้ไงว่าไออาการเหล่านี้ควรจะใช้สมุนไพรประเภทไหน
นะครับ ก่อนที่ผมหาวิธีการอย่างนี้นะ
ครับ
ผมไปสัมผัสดูแล้วก็เอามาผสม
ลองมาทำดู
ทำ ครับทำดูเพราะว่าไม่มีผลอะไรข้างเคียงนะครับตัวนี้ใช้ดูคนที่เป็น
ครับผม
ไตอักเสบเนี่ยหน้าบวมขาบวมเนี่ยใช้ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
ไม่เกินสองวัน บวมนะ
หาย
หยุดเลยครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วมีสมุนไพรเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตัวยาหนึ่งเนี่ยมีสมุนไพรอย่างต่ำๆนี่คือห้าอย่างหกอย่างเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูการวินิจฉัยโรคจริง ๆ กับชาวบ้านที่มารับการรักษากับคุณหมอจริง ๆก่อนวินิจฉัยอาการพี่เนี่ยนะครับ
ครับผม
พี่คิดว่าตัวเองมีอาการผิดปกติแบบไหนครับ ยังไง
การของผมดูมือที่แบบ
อ๋อ มันลอกใช่ไหมฮะ
หนัง ครับผม
มือลอกครับคุณผู้ชมฮะ มือพี่เขาเนี่ยลอก ก็เลยอยากจะรู้สาเหตุว่าจริงๆ แล้วมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวให้คุณหมอวินิจฉัย
แพ้ไอปลานะครับแล้วก็มดแดงนะครับสองสองตัว
ปลา คุณหมอวินิจฉัยมาว่าแพ้ปลาและก็มดแดง พี่เปรมศักดิ์ พี่ทานอะไรครับ
ปลาเนี่ยรู้สึกว่าทานเหมือนกันครับ
ครับ
ที่มันไม่ติดนะครับ
ครับ แล้วมดแดงอะครับพี่
เป็นบางครั้งครับ
สรุปพี่ทานใช่ไหมฮะ
ครับผม
รักษายังไงครับพี่อย่างนี้
อันนี้ต้องหาปลาที่อาจจะเป็นปลาสวายหรือว่าปลาหมึก
ครับ
อาจจะเป็นกุ้งหอย
ครับ
แล้วเอามาผสมกับไอ้โมโซมเนี่ยมดแดงนะครับเนี่ย
ครับผม
เผาเผาในกระทะให้ไหม้เหลือนเป็นด่านหมดเลยแล้วก็เอาเอ่อทำให้เป็นผงนิดหน่อยแล้วก็ผสมน้ำอุ่นแล้วก็เอ่อเขย่าเขย่าแล้วก็ดื่มดื่มแล้วมาแตะหัว
ครับ หาย
หายเลย
เป็นอาการอะไรฮะพี่ติ
ปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยครับ
ลมออกหู เพราะว่าขับรถขึ้นดอยลงดอย
ล้ม อ๋อ
หูอื้อเขาเรียกหูอื้อครับ
หูอื้อ ครับหูอื้อ
ก็ลองดูเนาะ
ลองดูว่าเอ๊ะ
เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ
อันนี้ เป็นเป็นเป็นน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
ครับ กินมะพร้าว
กินมะพร้าว
ของหวานอาจจะทำให้ตามัวนะครับ
อ๋อตาพร่าตามัวเนี่ยเหรอ
ตามพระตามัวนะครับ
โอ้เนี่ยถามถามพี่ตีก่อนพี่ตีพี่ตีไปกินของหวานอะไรมาตอนไหนครับเนี่ย
นะ
กินมากเลยครับ สมัยก่อน
แล้วตอนนี้ลด
ไม่กินเลย
ไม่กินเลยงด
แทบไม่กินเลยครับ
แล้วมันมีอาการแบบที่คุณหมอบอกว่าตาพร่าอะไรอย่างนี้หูอื้อ
หูอื้อหูอื้อมีมี
การที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับจะไปรักษาในเมืองเข้าไปหาโรงพยาบาลข้างในเนี่ยเดินทางค่อนข้างไกลครับที่นี่ก็เลยเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งหลายป่วยเป็นอะไรครับ
ที่เรามามาตรวจเขาบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ
ครับผม
ค่ะแต่ดีขึ้นแล้วจะมาเอายาต่อค่ะ
อ๋อจะมาเอายาต่อป่วยเป็นอะไรเอ่ย
ก็เมื่อก่อนนะป่วยเป็นไข้ทางไฟแต่ตอนเนี้ยหมอพี่หมอคนเนี้ยรักษาเราหายแล้ว
และหากใครที่กำลังปวดฟันอยู่ครับคงต้องหันไปหาหมอฟันแต่ถ้าเป็นคนแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ต้องไปหาหมอชาวบ้านท่านนี้ครับป้าศรีนวลนาทีครับแกมีวิธีรักษาโรคปวดฟันด้วยการรมควันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
พี่ศรีนวลนั่นเองฮะซึ่งเป็นหมอรมควันมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งหลายปีแล้วเจ้าตั้งแต่ปีสามสามสามสี่เจ้า
เดี๋ยวเราจะทำการรักษากันแล้ว
เจ้า
นะครับพี่ศรีนวล บอกวิธีการทำให้เราได้รู้สักนิดหนึ่งครับ
อ๋อก็ อุปกรณ์ก็คือมีกะละมังแล้วก็มีน้ำ
ครับ
แล้วก็มีเหล็ก
ครับ
ค่ะ
เอาไว้วาง
เอาไว้วางใส่ยานะเจ้าอ่า
เอาไว้ก่อนที่ใส่ยาร้อนๆนะครับวางไว้ตรงนั้นครับผมแล้วก็ยังมีอุปกรณ์รมควัน
จะร้อนๆคือเผาไฟเนาะ เราก็มีอุปกรณ์มีกะลามะพร้าวนะเจ้า
ครับผม
ไม้ไผ่เจ้าที่เป็นรูเป็นหลอดแล้วก็มีใบตอง
ไม้ไผ่เป็นหลอด แล้วก็มี ครับผม
มีทองทำกระกระสวยเจ้า
ทำเป็นกระสวยแบบนี้แล้วก็เจาะรูนะครับนี่นะฮะเป็นเม็ดยาสูตรลับของพี่ศรีนวลนะครับ
จะเจาะรู
ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าครับ
เจ้าแล้วก็มี
และอีกหนึ่งอย่างคือ
น้ำมันงาเจ้า
ครับผม
ขัดมาได้เจ้า
เอาล่ะเดี๋ยวเรารักษาเลยแล้วกันนะครับมีเรามีผู้ป่วยตรงนี้แล้วปวดฟันใช่ไหมครับพี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองรักษาดูนะ เอาละครับ นี้ต้องกี่ครั้งครับ
สี่เจ้าสี่ครั้ง
สี่ครั้งเหมือนกัน ตอนที่รมควันเนี่ยคือให้ควันมันอยู่แค่ในช่องปากหรือว่าสูดดมเข้าไปเลยฮะ
ไม่ มันต้องสูตรเจ้าอมเฉยๆเจ้า
ไม่ต้องซีดใช่ไหมฮะ
เจ้ามันอมเฉยๆเจ้า
ก็แค่กันกันว่าควันมันออกมาทางนี้ก็ให้มันอยู่ในวนอยู่ในปากจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดนะครับไปได้ส่วนหนึ่งเป็นไงพี่เป็นไง
มึนเลยครับ
มือนะแต่รู้สึกดีขึ้นไหมครับ
รอสักพัก
ต้องรอสักพักต้องรอสักพัก
มันต้องอมลึกก็ได้อมนิดเดียว นี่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 เห็นไหมคะ
เฮ้ยออกมาตัวนึงอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
คุณผู้ชมครับผมออกมาตัวนึงเนี่ยโอ้โห พี่ซิโนมันคืออะไรครับ
อาจจะเป็นแมงกินฟันหรือเอ่อที่เขาบอกว่าทำให้ปวดฟันนะจ๊ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับการรักษาฟันโดยการรมควันเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธี แต่อย่างน้อยๆครับคุณผู้ชมเองที่อยู่ทางบ้านน้องๆหนูๆนะครับหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยพยายามดูแลลูกนะครับให้แปรงฟันนะครับได้อย่างถูกต้องตามวิธีนะครับแล้วก็พยายามอย่านอนแล้วแบบไม่แปรงฟันหรือว่ากินของหวานเยอะๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับฟันอาจจะผุได้